ครูบาอาจารย์ ขอถวายความเคารพพระอาจารย์สวัสดิ์ ปรัตโน ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระพร้อมกับคณะสงฆ์ทุกรูปทุกท่าน ขอเจริญพรนะ ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ทั้งศีลห้าและก็ศีลแปดเนาะ ผู้ที่มาร่วมงานหดสรงครูบาอาจารย์ นะ งานนี้จะเกิดขึ้นบ่ได้ นะ ถ้าขาดความสามัคคีกัน นะ ในหมู่คณะ บ่ว่าจะเป็นคณะของสงฆ์หรือว่าคณะของอุบาสิกา นะ เป็นพลังบุญนะ เป็นพลังบุญ นะ ที่เฮ็ดให้เฮาเนี่ยขับเคลื่อนพระศาสนา นะ พระภิกษุสงฆ์จะอยู่ในพระศาสนาใดเนี่ย นะ ก็ตัวอย่างเนี่ยมีพุทธบริษัทนะ ทั้งสี่เนาะ นะ มีภิกษุ นะ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา แต่ภิกษุณีเนี่ยหายไปแล้วนะ ก็มีภิกษุสงฆ์ อุบาสก อุบาสิกาเนี่ยแหละ คอยเกื้อหนุนกัน ตัวอาจารย์เนี่ยก็ นะ ได้อาศัยกรรมฐานจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะ จึงอยู่รอดปลอดภัยนะ คันบ่มีกรรมฐาน ของหลวงพ่อเนี่ย โอ้ย ทุกข์มันก็คงจะเล่นงานอย่างหนัก ความหลงในอัตตาตัวตนมันร้ายกาจโยม ถ้าเฮาบ่ละอัตตาตัวตนเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูดเนี่ย มันนำแต่ทุกข์มาให้เฮานะ ทุกข์มันมาจากหยังนะ ทุกข์มันก็มาจากความพอใจหรือว่าความบ่พอใจนี่แหละ นะ เวลาทำบ่ถูกใจเนี่ย ตัวตนมันก็ฟูขึ้นมา ก็ได้อาศัยกรรมฐานครูบาอาจารย์คอยเตือนตนอยู่เสมอ นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ย้ำอยู่เสมอ ทำแบบบ่มีเราทำ จะเฮ็ดอีหยังก็ตาม นะ อย่าพยายามเอาตัวตนขึ้นมาทำ ถ้าทำแบบบ่มีเราทำเนี่ย มันจะสบายใจ ทำไปแล้วก็ทำเหมือนกับการปล่อยการวางน่ะ เนี่ย คณะบุญเนี่ย อาจารย์ถ้าจะไล่นะ บ่ว่าจะเป็นตั้งแต่ คุณแม่ครูเกตนะ คุณแม่เฉลียวกับญาติธรรม ที่อาจารย์บ่ได้เอ่ยชื่อนะ ที่บ่ได้เอ่ยชื่อเนี่ย นะ เพิ่นได้ร่วมปัจจัย สร้าง ศาลาพุทธบุตร อาจารย์ก็เปลี่ยนชื่อให้ซะ เปลี่ยนชื่อจากพุทธบุตรเป็นธรรมบุตรซะ เอาเป็นธรรมซะ <laughs> ที่ได้ พอมารู้ทีหลังว่าบ่แม่นธรรมบุตร พุทธบุตร ก็คือบุตรพระพุทธเจ้านะ บุตรพระพุทธเจ้า บุตรพระธรรมก็คล้ายๆ กันเนาะ เพราะมาว่ากันเด้อนะ มันพาไปไกลอยู่ นะ แล้วก็ได้อาศัยนะ อาศัยญาติโยม ที่ช่วย บริจาคนะบ่ว่าจะเป็น ญาติโยมอีกคนหนึ่งทางบันดุงก็คือคุณแม่ติ๊กเนาะนะคุณแม่ติ๊กพร้อมกับลูกชาย นะได้มาเป็นเจ้าภาพเรื่องอาหารร่วม นะคุณแม่ตุ้มนะพ่อลง ได้เป็นเจ้าภาพผลไม้ร่วมในการสมทบแบ่งเบาภาระครูบาอาจารย์ ในการอุปถัมภ์อุปถากครูบาอาจารย์ ได้อาศัยคณะสงฆ์ นะจากวัดป่าทรัพย์สมบูรณ์นำทีมโดยพระอาจารย์สังวาลปารกโม มาช่วยเหลือตัวครูบาอาจารย์ นะ อาจารย์จึงบอกว่าเนี่ยกองหดเนี่ยมันเป็นกองหด ที่เกิดจากความสามัคคีกัน แม้กระทั่งผ้าที่จะใส่คุ้มเนี่ยอาจารย์ก็บ่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นเจ้าของ แต่ให้เป็นผ้าที่เกิดจากความสามัคคีกัน นะคนมาบริจาคก็ให้ยกมือสาธุร่วมกันเป็นเจ้าภาพร่วมกัน เพราะได้ฟังอานิสงส์ของท่าน จาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านกับปรารภอยู่บ่อยๆ นะเกี่ยวกับเรื่องของท่านพระพาหิยะ มีแต่ภาวนาล้วนนะบ่ได้ท่านผ่า อาจารย์ก็เลยคิดในใจนะคิดแบบมีอัตตาตัวตนเนาะ ประทายโยมบางคนบ่เคยท่านผ่าเลยจังซี่ ภาษาบรรลุธรรมเลยจังไดสิบ่แก้ผ้าคุณล้นอยู่บ่คือยังพระพาหิยะนี่บ่เนอะ พอคิดไปเอ๊ะเฮาก็เลยมา ปรารภเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วม เป็นสามัคคีธรรม ซะ นะขนาดศาลาธรรมเนี่ย จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันเป็นเกิดขึ้นจากคุณแม่ผู้เกียรติผู้เดียวนะ ต้องเกิดจากหลายๆรูปหลายๆท่านที่มีจิตใจที่ เห็นตรงกันว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันนำมาซึ่งประโยชน์ เนี่ยเหมือนกับการต่อเติมศาลา นะก็ได้อาศัย คุณแม่วิเชียรนะกับคุณพ่อนัดเนาะ นะได้มาสร้างนะเป็นเข้าให้ ส่วนพื้นนะพื้นที่ปูหรือว่ากำแพงที่ต่อออกไป ก็ได้อาศัยนะเงินปัจจัยจากกฐินของปีที่แล้วนะของเจ้าภาพก็คือคุณแม่ติ๊กเนาะแม่ติ๊กกับความคณะญาติธรรม ได้มาบริจาคก็ได้มาต่อเติมไป เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์นะก่อให้เกิดประโยชน์ที่เนี่ย เมื่อก่อไปแล้วเนี่ยมันยังบ่ทันสุดโยมนะทั้งสุด ก็มีญาติธรรมมาเห็นประโยชน์มันจืดมันแฉะ โยมลองนึกสภาพเด้อโยมเด้อนะ ด้านหน้าศาลานะที่มันเป็นปูนนะ อันนั้นก็ได้มีเทวดาก็คือ คุณยายแดงคุณยายมาไรกับพร้อมกับคุณหมอประไพกับโยมพิน ได้ร่วมบริจาคนะปัจจัยอีก 30,000 บาทในการเทพื้นด้านหน้าศาลา บวกกับญาติธรรม บ่ว่าจะเป็นคุณ แม่ตี้จังซี่ก็ได้บริจาคดิน 10 รถ โยมเป่าผู้เป็นลูกชายอีกนะบริจาคให้อีก5 รถจังซี่มาถมดินมาเกตดินอีก สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็เกิดจากความสามัคคีธรรม แต่ทำจังใดมันจะเป็นประโยชน์อันสูงสุดนะนั่นก็คือเฮ็ดแล้ว ให้เป็นเพื่อการละตัวตน อย่าได้ถือว่านั่นเป็นของเล่า ถ้าถือว่านั่นเป็นของเล่าเนี่ยมันก็จะขังอยู่เนี่ย มันก็จะขัดกันกับคำสอนของครูบาอาจารย์ ที่ท่านบอกว่าให้พยายามละอัตตาตัวตน นะบ่มีเล่าในกองของรูปของนาม ถึงทำแล้วก็เบิ่งใจเจ้าของ ถามว่าอาจารย์ก็ฝึกบ่อาจารย์ก็ฝึกเหมือนกันนะ เมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์อยู่ตัวคนเดียวนะเมื่อก่อนพระอาจารย์สังวาลบ่ทันมา มีแต่อาจารย์แม่มาอาจารย์เราอยู่ตัวผู้เดียว อาจารย์นั่งเฮ็ดเซเวอยู่เสียจังใด ขึ้นไปขึ้นมามาฟังป้ายเสียงหลวงพ่อบ่เนี่ยสร้างมันเถอะ มีแตนาคตัวเดียวมาสิกั้นก็ได้บ่กั้นก็ได้ นะไผสิหดก็ได้บ่หดก็ได้ เมื่อคิดจังซี่แบบความเป็นอัตตาตัวตนมันก็เบาออก เบาออกไปปุ๊บบัดนี้อ้าว นะธรรมะเขาก็จัดสรรของเขาเองโยม นะสักพักนึงครูบาอาจารย์ท่านก็มาปึ๊บ นะท่านมาเฮ็ดข้าวเดียวนะตอนช่วง11 โมงเนาะเฮ็ดแป๊บเดียวนึงหมู่คณะสงฆ์ นะได้อาศัยคณะสงฆ์นี่แหละ จังว่าก็จึงเป็นที่ไปที่มาของการหด สรุปให้ฟังนะโยมนะ สาเหตุที่อยู่เป็นพระอาจารย์ได้ ก็เพราะได้อาศัยความอนุเคราะห์สงเคราะห์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อวีระ อบรมสั่งสอน ตัวอาจารย์อยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อวีระนะ คอยอุปถากเพิ่นนะร่ำเรียนวิชาจากเพิ่นอยู่วัดป่าบ้านสังคุย5 ปี นะได้นิสัยพ่อปกครองเจ้าของได้ นะหลวงพ่อก็ให้มาอยู่วัดป่าศรีจันทร์ นะตอนนั้นก็บ่มีพระสงฆ์อยู่อาจารย์ก็เลยได้มาอยู่นี่ก็5 ปีเต็มเนี่ยปีที่6โยมเนี่ยปีที่6กำลังเข้า นะก็เลยครบ10 พรรษาพอดี นะนี่แหละก็ได้อาศัยกรรมฐานฟังทุกค่ำคืนบางคืนบ่ฟังกับปฏิบัติเอานะปฏิบัติ นึกถึงกรรมฐานครูบาอาจารย์ว่าอย่ามีเรื่องอย่าหาเรื่อง บางครั้งก็มีแนวมาทดสอบเฮาเฮ็ดจังไดเฮาสิข้ามไปได้ บางเที่ยจิตใจมันไขว้เขว ก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์นี่แหละซอยประคองกันได้ บ่ว่าจะเป็นพระอาจารย์สังวาลท่านก็ว่า เวลาเป็นทุกข์มากเนี่ยท่านก็ให้กรรมฐานเวลาลง สังฆกรรมกันอยู่โบสถ์เนี่ย ท่านก็ให้กรรมฐานเดี๋ยวมันสิดีเองนะเดี๋ยวธรรมะสิจัดสรรเองดอก เฮาบ่ต้องไปดิ้นนะเนี่ยเพิ่นก็ให้ธรรมะมานะก็ได้อาศัยครูบาอาจารย์ในการอบรมสั่งสอน จนอยู่ครบ10 ปี แต่อาจารย์ก็ยังบ่ได้ตั้งเป้าว่าสิอยู่ครบ10 ปีเลยก็สิอยู่ไปเรื่อยๆพุ่นล่ะ นะจนอีหยังนะจนมับแม่พุ่นละ นะคันบ่มีแนวมาก่อมากวนก็อยู่ได้ตลอด อาจารย์กล้าการันตีเลยนะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยก็ได้ ปฏิบัติธรรมสอดแจ้งเลยโยมเมื่อคืนเนี่ยอาจารย์แม่เนี่ยนั่งขมเอาต้นหนาอาจารย์ว่าท่านนอนอยู่ อาจารย์ว่าเนสัชชิกว่าซั่น เดี๋ยวสิลงมาอีก3 นาทีเนาะ เว้าสอดแจ้ง นะ ของอาจารย์เมาผู้เดียว3 ชั่วโมงครึ่ง ของอาจารย์มุ่นในตั้งแต่4 ทุ่มฮอดเที่ยงคืน นะของอาจารย์เนี่ยตั้งแต่เที่ยงคืนฮอดตี 3กว่าๆตี 3 ครึ่งพอตี 3 ครึ่งจะฮอดตี 4นะตามจริงอะตกลงกันว่ากับ ครูบาเก๋ง ครูบาเก๋งเจ้ามาทำหน้าที่ซอยกันเด้อเข็นกงล้อ พระธรรมเทศนาซอยกัน เจ้ามารับต่อจากตอนตี 3ไปฮอดตี 4ชั่วโมงนึงเด้อ ครูบาเก๋งว่าแถมให้ว่าซั่นเพิ่นสปอร์ต เพิ่นสปอร์ตเพิ่นใจดีเพิ่นบอกว่า ผมแถมให้อาจารย์ว่าซั่นอาจารย์เอาโลดผมสิเอาอีกครึ่งชั่วโมงผมสิสละให้ เพิ่นก็เลยมาซ้ำท้ายให้จนฮอดตี 4ตี 4กะญาติโยมก็เริ่มนะเริ่มเข้าสู่ศาลาลานธรรมเตรียมสวดมนต์ทำวัตรเช้านี่นะสำหรับคนที่ สร้างบารมีน้องกันเมื่อคืนเนี่ยก็คงจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย คุณโดยเฉพาะคุณแม่ชีตัว อาจารย์เอาบทสวดเอาหลักคำสอน อนัตตลักขณสูตรเป็นพระสูตรที่ว่ามันบ่แม่นของเฮาบ่แม่นตัวตนของเฮา เพราะมันจะได้สอดคล้องกับคำเทศน์คำสอนของหลวงพ่อเมื่อคืนเนี่ยมาอธิบายให้ฟัง นั่งเทศน์แปลคำสอนของเพิ่นว่าเพิ่นฟังว่ารูปเป็นไฉนรูปเที่ยงบ่รูปมีความแปรปรวนสิ่งนั้นเป็นสุขและเป็นทุกข์อาจารย์อ่านแล้วอาจารย์ก็มาถามโยม ถามโยมไปสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นทุกข์ควรหรือที่จะยามตามยึดถือสิ่งนั้นเป็นตัวตนนี่มันก็สอดคล้องกับหลวงพ่อเด้ บางคนก็สงสัยว่า อ้าว เป็นหยังหลวงพ่อก็เทศแต่เรื่องอัตตาละอัตตาตัวตนแท้ก็ดีเด้โยมเนี่ย ธรรมที่ให้ ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ย ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ก็ย้อนละอัตตาตัวตนนี่นะโยมอย่ามองข้ามนะนี่มันเป็นธรรมชั้นยอดนะ เพิ่นจึงบอกว่าผู้ใดที่ละอัตตาตัวตนเนี่ยมันจะเป็นไปเพื่อพระนิพพานโยม แต่ถ้าเกิดคันโยมบ่ปรารถนานิพพานนะ การเทศของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวันที่19นะหลวงพ่อเทศอย่างชัดเจน บ่ต้องมาบวชก็ได้หลวงพ่อว่า นะคุณอยู่ศาสนาอื่นก็ไปสวรรค์ได้บ่จำเป็นจะต้องมาบวชก็ได้คันจะเอาสวรรค์นะ แต่เนี่ยเฮาบ่ได้มาอยู่ที่ตรงสวรรค์ เฮาต้องการไปอยู่ที่ตรงพระนิพพาน ถ้าเฮาจะอยู่ตรงพระนิพพานเนี่ยเฮาจะต้องละอัตตาตัวตนเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์เลยเอาบทนี่แหละ อนัตตลักขณสูตรนี่แหละเอามาสนทนาธรรมกัน สนทนาธรรมกันไปสนทนาธรรมกันมาโยมบ่จบ ตี 3 ครึ่งเนี่ย3 ชั่วโมงบ่จบแม่ตุเว้า คันสิจบนี่แจ้งโคโลแน่นอน เพราะว่ามันอธิบายไปมาจบลงอยู่ตรงข้อที่สัญญาขันธ์ สัญญาเนี่ยเป็นอัตตาตัวตนหรือไม่ มันมีความสำคัญจังใดกับสัญญา อธิบายแล้วนะโยมคนเฮาใกล้ตายเนี่ยหลวงพ่อเพิ่นเว้าอยู่แล้วเนาะมันจะเกิดเป็นอีหยังก่อ ไอ้หยังว่ากรรมเนี่ยหลวงพ่อเทศน์อยู่เมื่อคืนเนี่ย มันสิเป็นกรรมนิมิต บางคนเห็นหญ้าก็สิไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบางคนเห็นเปลวไฟขึ้นมาเป็นนิมิตเนี่ยก็สิไปเกิดเป็นในนรกบางคนเห็น โบสถ์เห็นวิหารที่เจ้าของสร้างไว้เนี่ยก็จะไปเกิดบนสวรรค์เห็นบ่ ไอตัวสัญญาขันธ์นี่แหละ ถ้าเฮาฉลาดในตัวสัญญาเนี่ยมันเลยจำเป็นต้องอธิบาย เพื่อให้โยมเนี่ยบางคนที่เขาเจ้านอนหลับนะมีคนบางคนก็นอนฟังอาจารย์อยู่ พอฟังเรื่องสัญญาปุ๊บลุกปองงองขึ้นมาตอนตี 3นะ <laughs> ลุกปองงองมานั่งฟังนำกัน นั่งฟังเนาะมันจริงนะ อาจารย์ก็ยกเรื่องเล่าเนี่ยเห็นบ่พระนางมัลลิกา ก่อนตายเนี่ยเพิ่นมีแต่ให้ทานเพิ่นบ่ได้ฝึกเจริญสติ นะเพิ่นบ่ได้เรียนวิชาละอัตตาตัวตนยึดมั่นในสัญญาว่านั่นเป็นเล่า ไปนึกถึงแนวมันบ่ดีไว้ตายแล้วก็ไปตกนรกอยู่ตั้ง7 มื้อ บัดมัทธกุณฑลีน่ะนะบ่ได้ให้ทานบ่ได้รักษาศีลแต่ตอนตาย ดัน นึกถึงสัญญาไปกระตุ้นเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งตายแล้วไปขึ้นสวรรค์นี่แหละมันก็เลยหยุดอยู่ตรงนี้ เมื่อหยุดอยู่ตรงนี้ปะเนี่ยมันก็เลยแจ้งโคโลตี 3จบแม่ตุก็เลยว่าแม่ชีตุก็เลยว่า มันยังบ่ทันจบได้อาจารย์ เอาไว้มือไม่สนอกอาจารย์ว่าหมดเวลาแล้ว นะเพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละมันก็เป็นบุญบารมีนะอาจารย์ก็นะก็ขอยินดีนำ สิ่งที่ปลาบปลื้มที่ที่สุดก็คือว่า อาจารย์มีความกลัวอยู่อย่างเดียว นะ กลัวว่าโยมสิบ่มาฟังธรรมหลวงพ่ออาจารย์จำได้ เพราะว่าตอนอาจารย์โทรไปนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อยังบ่ทันรู้เรื่องนะมีแต่เฮาเว้ากันเอง ดีเจประกาศกันเองแต่หลวงพ่อบ่รู้เรื่องนะพอดีอาจารย์ตัดสินใจโทรนะโทรไปนิมนต์หลวงพ่อ หลวงพ่อว่าอ้าวหลวงพ่อครับกราบนิมนต์หลวงพ่อมาปรารภธรรมะให้ญาติโยมฟังหน่อยครับ หลวงพ่อเพิ่นเว้า คำหนึ่งมาว่าถ้ามี5 คนหลวงพ่อไม่ สะดุ้งเฮือกรถสิเฮ็ดจังไดเนาะอัตตาตัวตนขึ้นมาแล้วเด้บ่แม่นมานั่งอยู่นี่บ่มีอัตตาตัวตนมีคือกันนะโยมกิเลสมันยังทำงานอยู่เอ๊ะมันก็ผุดขึ้นมาเอ๊ะเสียจังใด มันก็หวาดวิตกเอ้า บัดนี้นึกถึงกรรมฐานหลวงพ่อแล้วว่าจังใดก็ได้ จังใดกะ เอามากะสิขอยอมรับเอาละ บัดเนี่ยมาแล้วมันตกตอนแรกมากมันเนี่ยเหลียวมาขาวอากลากโอ้ย โล่งแล้วบัดที่นี่ ย่างมาเนี่ยมีญาติธรรมมาซอย ย่างน้อยกับบ่นอนน้ำกับบ่เป็นหยังบ่แม่นนอนน้ำอาจารย์เนี่ยนอนในวัดเนี่ยบ่อยู่วัดบ่นอนในวัดกับบ่เป็นหยังว่าแต่ขอมาฟังธรรมให้ครูบาอาจารย์ได้เห็นว่ายังมีคนเคารพธรรมอยู่ยังมีคนที่จะไปทางเดียวกันอยู่เนี่ยโยมแม่อีหยังกูมันมาจากบ้านแร่บ่ แม่นบ่เพิ่นมาจังหันเพิ่นได้ยินข่าวเพิ่นก็มาแล้วเพิ่นก็ฟ้าวไปเปลี่ยนชุดขาวกลับมานอนวัดนำสาธุนำ อย่างน้อย ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนี่ละมันจึงเป็นไปที่ไปที่มาในการ นำมาประพฤตินำมาปฏิบัตินะของ กองหัวสงฆ์ครูบาอาจารย์เนาะเอาละนะโยมนะพูดมาเห็นมาสมควรแก่เวลาก็สิขอยุติการอนุโมทนาคาถา ไปแค่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ
สาธุ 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 อนุโมทา